เดี๋ยวครับ ผมไม่ได้มาครับเอารถเครื่องมาครับ ครับ ไอ้อยู่ไหนอยู่ปุ่นอ่ะอยู่บ้านอยู่ปุ่นอ่ะ กะ มาเอาเมียมาตัวกะ
เออมันลูกบ่าวมาฮัน
เอาลูกบ่าวมาเหรอครับ ครับครับ
เรียนอยู่ลำปาง
อ๋อครับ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  ดีไปดูบ้านใหม่ เสียประเสริฐครับ <laughs> มีเงินหลายแล้วมาว่ามีเงินเก็บที่เก็บไว้ก็เนี่ยมาแปลงบ้านนี่ มาหู้จะเอาเงินไปเก็บไหนก็เลยมาแปลงนี่ ฮะไม่เรื่อง <laughs> มาตีจ้า
ไอรินสวัสดีค่ะตาวุ่นก่อน
สวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะลูกเลย โอ้ย
เดี๋ยวกันน่ะ
นั่นแหละ ไหนลูก
เดี๋ยวจะใจไอ้วุ่นโยก
นึกว่าหมาม้าว่ะ
มากะ
เอออย่างมันหลังเป็นแป้นเตอเบอ
เอาน้องพอกับพี่นิวไปอันนี้นะ
ฮะ
ไปแอลกำแพง
แม่นแม่นแม่น โอ้อันนี้ลึกกว่าน่ะ
ลึกกับสองท่วมปลาย
นี่นะโอ้
นี่ก็น่าเลี้ยงกบ
นี่น่าเลี้ยงกบนี่ไง
อืม
โอ้ฮะโอ้ตัวใหญ่มาเล็กเลยเนาะ
ขนาดนั้นอ่ะ เอาเหืออาหารต้องลงไป
เอาเอาฮื้อนี่ไปเลยเลย
นี่ลัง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 กำถ้วยกำถ้วย แล้วก็ มันต้องได้ทายน้ำ
อ๋อ
มัน
มัน นี่ป่าก็กินขี้กบขี้อาหารกบ
ขี้กบเนี่ย เขาก็เลี้ยงแบบสบายสบายถ้าเลี้ยงในบ่อนะเขาจะต้องล่าง
ล่างเนาะ
ล่างทางล่างถังนะ
โอ้มันอย่างมันตัวใหญ่นะ เนี่ยมันตัวใหญ่
เอาไปลงขอปืนปืนก่อน
เอาใหญ่ขนาดเนาะ
อืมต้องพอ
อันนี้บ้าน อันนี้ยังไงนี่แปลงไม่ไม่มาพักผ่อนมาได้เลย
มาพักผ่อนนอนเนี่ยกะ
เออ
เปิดเข้าไปทางไหนก็ได้ละ
เสียตุ
เออไปถ่ายเสื้อผ้ากันเลย
โอ้ยน้องแมวนอนนี่เหรอ
อืม
เออฉันมองแล้วเนี่ย
อืม
มีห้องน้ำในตัว
ห้องน้ำในตัว
บ้านสาวโสดกะ
อ่า
มีกู้นี่กะแต่งบ้านกูตีกูตัง
มีแล้วหมามา
ฮะ
มีแล้วหมามา
เอามีแล้วอีก มีตังใดยะ
เออ มันมี
ใจร้ายอะ สีท่าหมีดูแล้วอะ ถ้าอย่างเหมือนป้าบึงนะ
อืม แต่แฟนเนี่ยปลาบึงหน่อย ปลาบึงเรื่องหมาไหว
ห้าสิบห้าแล้วป้าบึง
กินข้าวหรือยังไอ้
ยัง
นั่งกินข้าวมานั่งกินบ้านนี่บ้านในตู้นี่มา
ไหน ที่ไหน
ฮะ
ไหนเนี่ยเหรอ
บ้านเนี่ยกะ
อ๋อนี่บ้านบ้านเสียบ้านอะไร กินได้กะกินไหนก็กินอะ
ก็ไปฝังใส่เกลือเนี่ยเนี่ย
เป็นไงรวยอ่ะ รวย รวยก็ เอส วี ที ตัว
อาหารตัวลงไปแล้ว ลงก็เก็บกับไอ้
เก็บเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวมันจะขึ้น
เดี๋ยวนี้ลงไม่มา
เดี๋ยวมันจะขึ้น
เออ
ลงแพ้ได้
ได้ครับน่ะ ล่มนี่เหรอ
เป็นยัง โอ้ลงได้น่ะ มันลอย
อันนี้เอาอย่างมาปืนมันนี่
โฟม
โฟมมา
โอ้น้ำหนักเลยนี่
แปด
แพ้ว่าจะจม
เก้า โอ้ ยังได้ยังว่ะ
ตัวน้อยอยู่กันเนี่ย ขายไปนักขนาดแล้ว
ฮะน่าขายกันเนี่ยอ๋อโถ่
ตัวน้อย
อันนี้กี่เดือนนี่
ก็เกือบปีแล้ว
เนี่ยโอ้ คุณขนาดเนาะ
อืม
ดูโอ้โหกำลังหืนอยู่เนี่ย
อืม
ไปคัดขวางไปนะ
อืมนี่ นี่ตัวเล็กกับตัวน้อยตัวใหญ่ขายหมดอ่ะ
เอออันนี้อันนี้ขนาดเหลือตัวน้อยนะ
เออนี่นะ เนี่ยดู
โอ้โอ้
บุ้ยเอาไปตัวบ้าน
โอ้ไปเอาอ่ะเอาไปยังไงอ่ะมันเอาลูกเครื่องมา
ก็ห้อยไปกะ ห้อยไปกะไม่มีปัญหาบุ้ยจะใส่
โอ้อันนี้เลี้ยงธรรมชาติเลยนะเนาะ
เลี้ยงธรรมชาติ
เขาถ่าแต่
ถ้ามีบ่อเลี้ยงได้นะบ่อ
เขาเขามีบ่อที่น่ะ
อืม
น่าละนี่ยานี่
หญ้าเนี่ยจะเอาออกผมได้เอาออกคนเดียวออกละหลายรอบกืนขนาด
มันต้องอันนี้แหละต้องเอารถใหญ่มาเอาออกเลยนะ
โอ้ตัก
โอ้แต่ก่อนมันที่มีน่ะเนาะ
คนจะมีว่าถ้ำบะมีอันนี้ก็ดีอยู่นะ ดู พอดูดี
อ๋อแม่นแม่น
น้ำใสน้ำ
ครับ
อันนี้ น้ำ
โอ้เขาท่า
โอ้มาต้องดูตัวไงเออมันแช่งแฝงมันเอาถึงมือหมูนะ
ก็ยังเลี้ยวจะเหรอ
มันได้เลย
หนูอยากกินกบ มากบปิ้ง
กินปิ้งกบอ่ะเออเห็นโพดอยู่ <laughs> ปิ้งกบตัวเล็กกว่าเล่นอ่ะ
เออ
ตอนเย็นก่อนลูก
อยากกินกบอ่ะ
เดี๋ยวมันจำให้ตอนเย็น
สาวเจียงใหม่ นี่มันอู้เจียงใหม่เนี่ยเหรอ
แม่มันบอกโอ้อันจะ
มาพักผ่อนได้เลย
นี่นะเนาะ
มีเย็นอยู่ไหนบน
เออเนาะ
แอร์มีดีวีเรียบร้อย
Welcome to บ้านอะไรบ้านริมน้ำวสันโอ้ บ้านวสันเนาะนี่ ถ่าถ่า
ไอรีนไปเนี่ยของแน่ลูก ไอรีนเดี๋ยว
คุณก็ไป บันติดว่าก็ไป ไปเหี่ยว
เออวันที่
มันติดเนาะ
น้อง ไปก่อน
น้องแมวปิ๊กมาไหน
วันเสาร์วันสี่สิบหกแล้ว
ฟ้ามา
กะ
วันเสาร์
วันเสาร์
ฟ้าคนจัดวันไหน
มันติดแล้วนะ
เอาขวางเนี่ยละ มัน
ไหนละ
อันนี้
นี่ไง
มันก้อนนะ
มันสกปรกเลยมั้งเดี๋ยวโดน
อืม โอ้นี่เอาหน้าต่างมาย่างเลยหน้าอะไรเดี๋ยวผมแจ้โอ้หน้าต่างเต้นหน้าต่างว่ะ
หน้าต่าง ไหน หน้าต่างโบสถ์จ้ะ
ก็ได้ กะ เหมาะน่ะ
เขาเตะ ซื้อมาแผงนี่เหรอ น่ะ
น้องแมวมาไผ่น่ะ
มากับอายันเขาแล้ว
อ๋อ
เพราะว่าถ้าหนังเครื่องมันเฮาหัวเฮาเสียงแค่ไหนเนาะ
แม่น
มาบ้านมาอยู่นี่ตัวแยงจมูกสามรอบแล้วค่ะ
เป็นกับคณะทำเด่นนี่นะ แต่ดีที่ว่ามันแบบรุนแรงเนาะ หน้านี่แต่ก่อนเรียกอย่างเรียกกบเหมือนกันนะ
เรื่องป่า
เรียกป่าอะไร
อ่า ป่าเสียงเขาออกไปขัง
วาน
เลี้ยงปลา
ไอรินไอรินจะเอาเนี่ยอันเนี้ย
กระชังเลี้ยงกบกระชัง
เอาให้ลุงตุ๊
หน้านี่ป่าธรรมชาติมีอยู่เนาะ
สีแดงนั่นน่ะ
มีโหนักขนาดก่ะ
กะ
ลินจะให้
เขา
ป่า
ลุง
ได้ตัวสองสามกิโลน่ะ
ริมไป กะป่าอย่างน่ะ
มันเป็นป่าอย่างก็ไป
บอกลุงตุ๊ละ
ยี่ซกกะ
ที่แม่จะไปยี่ซกหาปลา
แล้ว แล้วอันไหนให้ยายเฮนบอกเอาอันนี้
มันยาว
กะ
ก็แม่ต้องเอาไปวางให้ยายเฮนนะว่ะ
ยาวแบบนี้ นะ
เฮียเป็นคนวาง
ปลา
แล้วมันจะเป็นคนวางให้ลุงตุ๊
เนี่ยยัง กลมๆไม่น้อยน่ะ ยาวน่ะ
อืม
ไอรินเอาไหนให้ลุงตุ๊ลูกดอกไม้อ่ะ
เขาเรียกว่าเขามาปล่อยปีแล้วปีซื้อแล้ว
เอาดอกไม้อันไหนทางนี้สิลูก
แล้วมันเลยมันใหญ่อ่ะมัน
ทางนี้เอาดอกไม้
ล้ำก็ป่ะ
เลิกไปเอา
ไหนให้ลุงตุ๊
ป่านั่นล้ำก็เอาลาบเอาแล้วเอา
เอาไหนคะ
ลาบเยอะ
กะ
เอ้ยถือดีๆ
โอ้ยไปเนี่ยมันจะตก
ๆถ้าอื่นมันล้ำ
วสันวสัน
เอาอันนี้ให้ลุงตุ๊ก
กี่
อันนี้ให้ลุงตุ๊ใช่ไหมลูก
กี่ปีแล้วฮะ
ยัง
ตัวปี
ป
สองีปี
ปลาย
ปีไป
โอ้ยปอสองปีมิถุนายน
เออปอยปอสองปี
แม่นจะสองปีกัน
มิถุนาอย่างกันยา
กันยาเนาะ
กันยา
มันตายซะสองกันยา
อืม
เกือบสองปีแล้ว
เร็วเหมือนกันเนาะ
อืม ลูกว่าจะมาอ่ะมามาหมด
ใครอะน้องเอมมี่อะ
อืม
ลูกมันว่าจะมาคือ เมียมันว่าจะมา
ใจพี่แมวเมื่อกี้กองหานะมันจะมากี่โมงมันจะมากี่โมงอย่างวันเดี๋ยวนี้มันกี่โมงมันตื่นหรือยังอ่านกองหามันเตี่ยน้องเจ้าอยู่